มาหาโมเห็นหูมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูหลังเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหายประมาณนี้พี่เช็ดโดเออก็ดีนะเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินเผือกติดเหงือกฟันชาวฟัดฟัดฟัดกินฟาดฟัดใช้กันไม่ได้ดีไหมแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมงานสามเซียนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเซียนหนึ่งนั่นเอง วันนี้เซียนหนึ่งจะพามาเล่นเกมสล็อตออนไลน์ในเว็บ asia เจ็ดสิบหก นะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกมอาจิจุดอาจิจุดเฮนะคะค่ะเซียนหนึ่งนะคะ ก็ลงทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะอ่า bet อยู่ที่ สาม บาทนั่นเองค่ะเซียนหนึ่งนะคะ จะบ่นไปหมุนไปนะคะทุกคน มาดูกันนะ คือมันมาแบบสวยนะ แต่โอ้หนึ่งบาทนะคะทุกคน คือเล่นเกมนี่มีความแบบเสี่ยงโชคมากนะ เหมือนเล่นหวยนะทุกคน คือแบบต้องลุ้นลุ้นอะลุ้นไปอะอะไรนี่ มาแบบสวยมาก ฮัลโหล อะไรคือไม่ได้ อะไรกันเนี่ยหนึ่งจุดห้าสิบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าสิบสตางค์นี่หรอ บ้าไปแล้ว ออกจะงามแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยนี่ โอ้ มาอย่างรัวค่ะทุกคน เก้าบาท เออ อย่างดีก็ไม่ได้เนาะ กำขี้ดีกว่ากำโตนนะทุกคน ตอนนี้ได้กี่บาทจะต้องเอานะคะ มาแล้ว มาแล้ว มันมาสวยมาก แต่ทำไมมันไม่ขึ้นนะทุกคน ทุกคนถ้าใครอยากเล่นนะคะ หรือว่าใครสนใจจะเล่นเกมนี่นะ เดี๋ยวเซียนหนึ่งจะทิ้งอ่าลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ อ่าไปดูกันต่อเลย อะไรนี่ มัน มันคืออะไรนี่ อะไรอะ อะไรอะ ได้ไหมเนี่ย เออ มาสวยนะ มาสวย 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 แต่ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไป หมุนไป บ่นไป จะเป็นอะไร คลายเครียดเนาะ ทุกคนมันเป็น มันเป็นเกมที่แบบผ่อนคลายอะ ผ่อนคลายแล้วแบบได้เงินอะ คือแบบดีกว่าเราไปเล่นอะไรที่แบบไม่ได้เงิน แต่อันนี้มันได้เงินอะ แล้วแบบเราไม่ต้องลงทุนเยอะอะทุกคน ว้าย ทุกคน ได้อีกแล้ว สิบฟรี สิบ อ่า สิบสปินนะทุกคน เราจะมาแบบไม่ต้องเสียตังค์อะ คือมีจะได้ก็ได้อะ นี่ได้ ได้หกบาทแล้ว เออ คือเลิศอะ เลิศเนาะ เห็นไหม คือเล่นเกมก็ไม่ได้ไร้สาระป้าก็ได้เงินเนาะ โอ้โห ขึ้นไปรัวๆเลยจ้ะแม่ สิบหกบาทจ้า เออ เอาเลย เอาเลย เออ ไปหมุนไป หมุนไป หมุนมันอยู่นี่แหละ มันต้องได้สิทุกคน เล่นเกมยังไงให้ได้เงินก็คือเล่นเกมสล็อตในเว็บ asia เจ็ดสิบหก นั่นเอง เบิกง่ายถอนง่ายทุกทุกเวลาเลยนะคะทุกคน คือเล่นอยู่นี้แบบ ไม่ต้องเสีย ว้าว บิ๊กบีน อะไรเนี่ยได้ อูได้ สามสิบสาม บาท รวมเป็น สี่สิบเก้า บาทแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย คือลดมากแม่ ไปเลย ไปเลย ดูสิ ดูสิ มันหมุนมารัวๆเลยค่ะทุกคน หมุนรัวเลย หมุนรัวเลย ปวดมือไม่กลัว กลัวไม่ได้เงินค่ะทุกคน เย้ ได้อีกแล้วค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบบาท เล่นแล้วได้ ใครก็อยากเล่น asia เจ็ดสิบหก มาค่ะ มาเลย ใครอยากเล่นเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เซียเซียนหนึ่งก็จะหมุนอยู่อย่างนี้แหละ หมุนไปบ่นไปอย่างนี้แหละเรา บ่นแล้วได้เงินก็เอาเนาะ มาค่ะ มา มันจะมาไหม ก็คือมันมาแบบสวยนะ สวยสวย เออ ก็มาสวยนะ แต่ก็ได้กินเกลือเนาะ จะเป็นโรคไตเนี่ย กินเกลืออยู่เนี่ย มาให้หน่อยค่ะแม่ เอามาแบบรัวๆเหมือนเมื่อกี้ค่ะแม่ เอา ไม่เอาแล้วนะ หนูเค็ม เอาหนึ่งบาทก็ยังดีอะ เค็มนะแม่ ไม่เอาเกลือนะแม่ โอ้ย มาสิ มา ลุ้นกันไปค่ะทุกคน หมุนอยู่อย่างนี้นะคะ หมุนไปค่ะ โอ้ มาอย่างงาม แต่ทำไมฉันได้กินเกลือ เฮ้ย มาอีกแล้ว มันยิงขึ้นไปรัวๆ สี่สิบห้าบาท จุกๆไปค่ะ จุกๆไปค่ะแม่ เลิศค่ะเลิศ เออ ไปสิ ไป เออ นั่นไง มันมาอีกไหม มันมา มันมา มาสิ ไม่เอา ไม่กินเกลือแล้ว เค็ม โอ้ ขึ้นรัวๆค่ะแม่ ไปเลยค่ะ สี่สิบเก้าบาทจุดห้าสิบสตางค์นั่นเอง คือแบบ เห็นไหมคะทุกคนมันก็ได้มารัวๆ คือเราเล่นแล้วมันแบบ มันตื่นเต้นไปด้วยทุกคน คือแบบ โอ้โห อะไรอะ เออ อะไรก็คือใดๆได้เงินเด้อ มาค่ะทุกคน เซียนหนึ่งก็หมุนแบบ หมุนต่อ จะหมุนต่อ หมุนต่อ หมุนต่อ เออ หมุนต่อ โอ้ย ปวดมือนะ แต่ โอ้ ได้อีก ห้าสิบสตางค์ก็ยังดีค่ะทุกคน ดีกว่าเราไม่ได้ โอ้ มาอีกแล้ว สองจุดห้าสิบ คือมันก็ได้ทีละน้อย อุ้ย นี่ไง วายมาอีกแล้ว ได้ ได้น้อยแต่ได้ก็คือดีๆ ก็คือใดๆก็คือดีๆเด้อ ได้อยู่ เก็บสตางค์ไปเยอะๆ มันก็รวมกันได้เยอะนะครับทุกคน นั่นไง หมุน มาแม่ มา โอ้ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทขึ้นมาแล้วนะคะ สองร้อย กว่าบาทแล้วค่ะทุกคน เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราจะ อ่า วันนี้เซียนหนึ่งตั้ง ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สองร้อย เนาะ กำไร สองร้อย พอ เราต้องทำให้เป้าหมาย เฮ้ย มาแล้ว วายมา เราเอาไปเลยรัวๆ ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ อ่ะ ปวดมือแล้วทุกคน เซียนหนึ่งปวดมือขอออโต้แล้วกันเนาะ เป็นแบบหมุนออโต้เลย นี่ให้มันหมุนให้เราเลยค่ะ หมุนไป หมุนไป นั่นไง วันนี้ขอแค่สองร้อยพอเอาไปกิน นมสดอะไรประมาณนี้เนาะ เออไปเลย ออโต้นี้ก็ดีเนาะ คือแบบไม่เหนื่อย ไม่ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย เออ ได้อีกแล้วสิบบาทเธอ คือแบบ เอ้ย แสดงว่าวันนี้ดวงดีนะเนี่ย อืม มาแล้วแม่ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน นั่นไง นั่นไง มันจะเข้าอ่ะ มันจะเข้าอ่ะ มันคือมาในแบบรูปแบบสวย ไม่กินเกลือนะ ไม่กินเกลือ เออ มา มาสิ เข้าเถอะแม่ มันต้องเข้าแหละทุกคน มันต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> คือความแบบ คือเล่นไปแล้วแบบบ่นไปอะเนาะ คือไม่ทำให้เครียดดี ก็สนุกไปอีกแบบนะทุกคน คือสนุกไปในแบบที่แบบ เออ เล่นๆไปเหอะ บ่นๆไปเหอะ อะไรอย่างงี้ไง มาค่ะ ไปเลย อัตโนมัติในการหมุนคือออโต้นั่นเอง หมุนไป ว้าว สองจุดห้าสิบ คือได้ทีละนิดแต่เราไปบวกกันอะเยอะๆอะบวกกันอะมันก็ได้เยอะนะทุกคน เราไม่ต้องไปซีเรียสกับคำที่ว่าเฮ้ย วายเข้า วายเข้าแสดงว่าเราต้องได้สิ ได้ไหม ได้สิ เออ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เรารอ เรา เราไม่ปวดมือแล้วเรา เพราะเรากดออโต้ เราหมุนไปเรื่อยๆเลย รอไป วายมา แต่ไม่ ไม่ มันไม่ขึ้น เออ เอาสิ เอาสิ ฉันก็จะรออยู่นี้แหละ มันต้องได้สิ รอนะคะทุกคน เราต้องรอ เราต้องใจเย็นๆ ของพวกแบบนี้มันต้องใจเย็นๆเนาะ ช้าๆได้พระเล่มงามอ่ะทุกคน คำนี้มันใช้ได้จริงนั่นไง เห็นไหม ช้าๆได้พระเล่มงามก็คือหนึ่งบาทนั่นเอง มาแล้ว มาแล้ว หนึ่งบาทหนึ่งร้อยครั้งก็ได้หนึ่งร้อยบาทเลยนะทุกคน เราไม่ต้องไปซีเรียส เราเล่นอย่างนี้แหละ เพราะเราไม่ได้กดเองเนาะ เราไม่เหนื่อย อะไรเนี่ย เราลุ้นแจ็คพอตไหมนี่ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> กินเกลือนะคะทุกคน กินเกลือไปเนาะ อืม รอลุ้นแจ็คพอตแตก จะแตกให้ไหมนะ ลุ้นใดๆก็คือลุ้นนั่นเอง เฮ้ย มันหมุนแบบนี้แสดงว่ามันก็คือ เกลือนั่นเอง ลุ้น เอ้ย แต่ว่าได้นะ สิบบาทรัวๆจ้ะแม่ ไปจ้า ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย มัน คือมันสนุกนะ เล่นไปแบบ เออ มันก็สนุกดีแฮะ สนุกพร้อมได้เงิน ขึ้นรถ รถมาก ไปค่ะ ไป เอาละ เอาละ อืม ต้องได้สิแม่ ไปเลย ลุ้นลุ้นโอ้ห้าสิบสตางค์ก็ยังดีเนาะ ห้าสิบสตางค์เข้า อ่า แฟมิลี่มาร์ทอะไรนี้ก็ได้นะทุกคน เรามีเศษใส่ให้เขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ว่าไปเนาะ หาแนวบ่นไปแล้วเนาะ รอ รอเงินเข้า รอเงินเข้าเราก็บ่นไป ลุ้นไป เออ มาโลด มารัวๆเลยจ้ะ นั่นไง หนึ่งบาทมาอีกแล้ว สะสมเล็กสะสมน้อย สะสมบ่อยๆ มันก็เยอะเองนะคะทุกคน ไปค่ะ รำคาญไหมเนี่ย ไม่ต้องรำคาญหรอกเนาะ เราได้เงิน <laughs> ใครอยากเล่นก็ลอง ลองดูนะ ลองดู รอก็ไม่เสียหายนะทุกคน อะไรเอ่ย ว้าว ใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก สิบสามบาทค่ะทุกคน รัวๆไปเลย วิมาอีก เจ็ดจุดห้าสิบ เออ เห็นไหม ช้าๆได้พาเล่มงานมาอีกแล้ว ห้าบาทรัวๆ คำคมนี้มันใช้ได้จริงเนาะ เออ นั่นน่ะ หนึ่งจุดห้า มาอีกแล้วทุกคน เออ คือเลิศเนาะ ไปเลยแม่ ไปเลย เอารัวๆเลยแม่ อ้าวทุกคน เซียนหนึ่งลืมดู ทุนหายอ่ะ <laughs> โอ้ย ทุนหายไปไหน ถ้าไม่ได้นี่จะเลิกเล่นแล้ว แต่ไม่เอาหรอก คำคมนี้ยังอยู่ ช้าๆได้พาเล่มงาม เก็บมาแบบทีละนิดอ่ะ แต่ทำไมมันลงพวบไปเนี่ย เออ เดี๋ยวเราลอง เออ ทีละนิดก็ยังดี ไปเลยทุกคน คือเซียนหนึ่งลืมดูไหม ลืมดูเงินทุนตัวเองนะ หนึ่งบาท ว้า วันนี้ทำไมได้กินเกลือเยอะจังเนี่ย ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาเกลือแล้วนะ มันต้องได้สิทุกคน มันต้องได้ ทำไมมันแตกยากจังเนี่ย นานแล้วนะเนี่ย โอ้ย เงินก็จะหมดแล้ว เฮ้ย อะไรนี่ super win หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย เกินเป้าเราไปหาถอนเงินดีกว่า เซียนหนึ่งขอตัวไปถอนเงินก่อนนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเล่นเกมเหมือนเซียนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเซียนหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปให้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า เซียนหนึ่งกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Just stare, cause the flames will burn us up, Thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you.